วันนี้อาจารย์โทนี่นะครับจะมาสอนว่าผู้ชายต้องมีก้นที่สวย ก้นที่สวยเป็นยังไงครับ ก้นที่สวยคือก้นที่ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป มีกล้ามเนื้อก้นที่รองรับสรีระเราอย่างดีเยี่ยมนะครับ นี่ก้นอาจารย์เป็นไงครับนี่เห็นไหมครับนี่ก้นนะ สวยไหมครับเดี๋ยวอาจารย์จะเกร็งกล้ามเนื้อก้นนะเกร็ง นี่เห็นไหมครับเนี่ยเกร็งกล้ามเนื้ออาจารย์จับไม่ได้นะเดี๋ยวโดนบล็อกนะครับอ่ะนี่เราคลายเกร็งถูกไหมครับถ้าเราออกกำลังกายก้นอย่างถูกต้องสม่ำเสมอทุกวันตอนนั่งทำงานอาจารย์จะสอนนะครับก้นเราจะสวยรองรับน้ำหนักสรีระเราให้มันสมดุลได้นะครับอ่ะ ท่าออกกำลังกายมีทั้งหมดสามท่าด้วยกันเราจะออกกำลังกายเป็นท่าละสามเซต เซตหนึ่งเซตสองเซตสามเราจะเพิ่มจำนวนขึ้นผู้เริ่มต้นก็ออกสี่ สี่ครั้งเซตที่หนึ่ง หกครั้งเซตที่สอง แปดครั้งเซตที่สามถูกไหมครับอ่ะท่าที่หนึ่งก่อนเรียกว่าท่านั่งแอนเรานั่งทำงานอยู่เราก็ออกกำลังกายก้นได้ง่ายๆเลยนะครับอ่ะเราเอามืออย่างนี้ แล้วเราก็แอนขึ้นตอนแอนขึ้นเราจะนับหนึ่งถึงห้าคาไว้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเราเก่งก้นนะเนี่ยเราเก่งอยู่เรารู้แล้วก็ลงหนึ่ง หนึ่งสามสี่ห้าอย่างนี้ทำเซตแรกคือสี่ครั้งเราก็พักแล้วก็ทำ อะไรครับหกครั้งแล้วก็พักแล้วก็แปดครั้งอ่ะ ง่ายท่านี้ท่าที่สองคือท่า ยกขาหนึ่งข้างแล้วก็ หย่อนก้นลงไปนั่งเก้าอี้เรายกขาขวาก่อนสี่ครั้งขายกขาไว้ค่อยๆหย่อนก้นลงค่อยๆลงหนึ่งค่อยๆขึ้น สองถูกไหมครับสี่ครั้งสมมติสี่ครั้งแล้วเราก็เปลี่ยนถูกไหมครับอ่ะสี่ครั้งข้างขวาหนึ่ง สองอ่ะครบสี่ครั้งเราก็พักแล้วเราก็ทำหกครั้งแล้วก็แปดครั้งนี่ท่าที่สองนะนะครับท่าที่สามคือท่าสควอตง่ายมากเลยสควอตสควอตก็สอนมาเยอะมากเลยทุกที่กางขาพอเหมาะหย่อนก้นไป คาไว้นับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามขึ้นนี่คือหนึ่งถูกไหมครับ ดูก้นอาจารย์สวยไหมครับนี่ ทำบ่อยๆอาจารย์ออกบ่อยมากอาจารย์ออกเป็นว่าเล่นเลยอาจารย์จะทำอะไรอาจารย์ก็สควอตอาจารย์ก็จะแอนไปแอนมา ก้นอาจารย์เลยสวยเวลาเราใส่เสื้อผ้าก้นสวยถูกไหมครับใส่ด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ ไหมครับแล้วเวลาเราใส่เสื้อ ถูกไหมครับนี่มันรัดเข้าไปในก้นก้นมันรัดเข้าไปแล้วสวย เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับอ่า และทุกคนเพิ่มได้เพิ่มได้แต่ต้องมีความมีวินัยมีความอดทนทำทุกวันเนี่ยอาจารย์สอนเนี่ยสามท่านี้ทำได้ไหม มีท่าอื่นอีกเอาอันนี้ให้ได้ก่อนที่สอนที่สอนเนี่ยเดี๋ยวมีท่าอื่นจะมาสอนแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากหนึ่งปีนี่โควิดผ่านมากี่ปีแล้วครับโควิดแป๊บเดียว สองสาม ปีละถ้าเกิดเป็นโควิดตอนที่โควิดระบาดครั้งแรกเราอยู่บ้านเราออกกำลังกายท่าก้นเนี่ยสามปีผ่านไปป่านนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วกล้ามเนื้อก้นจะใหญ่มากและสวยมากถูกไหมครับ อยู่กับอาจารย์โทนี่ไม่ต้องกลัวอาจารย์โทนี่สอนเคล็ดลับไม่ต้องเสียเงินสุขภาพแข็งแรงเซ็กซี่หุ่นดีถูกไหมครับใครยังไม่ตามทวิตเตอร์อาจารย์ก็จะ อย่าอย่าหาว่าไม่ได้บอกนะครับน่าเสียดายนะแต่ขอคนอายุยี่สิบปีขึ้นไปนะเพราะว่าอาจารย์โชว์หลายอย่างอยู่นะเดี๋ยวก็มันจะสอนให้เข้มข้นขึ้นถ้าเข้าใจมากขึ้นและพูดได้ตรงๆโอเคนะครับอย่างนั้นแล้วอย่าลืมบริหารก้นเพื่อจะได้ก้นสวยเหมือนอาจารย์โทนี่ขอบคุณครับ